ชื่อนายชยางกูลจันทาครับชื่อเล่นเปรมครับ
ค่ะน้องจบจากโรงเรียนอะไรคะ
มงฟอร์ตวิทยาลัยครับ
สอบติดคณะอะไรและมหาอะไรคะ
อ๋อก็ติดของวิทยาลัยแพทยศาสตร์ครับของม.รังสิตครับโรงพยาบาลราชวิถีครับ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองครับที่ได้สมัครในรอบนี้ครับ
แล้วก็เพราะอะไรถึงเลือกม.รังสิตคะ
ว่าผมจะได้มีโอกาสในการเรียนรู้และก็ได้ทำงานที่หลากหลายมากกว่าครับ
น้องรู้สึกว่าเทคนิคในการทำให้น้องสอบติดนี้คืออะไรคะ
คือการที่ตั้งมั่นยึดติดกับจุดหมายของตัวเองครับแล้วก็ตั้งใจไปเรื่อยๆครับ
น้องเรียนคอร์สอะไรคะกับใน MST ของเราคะ
วางแผนการสัมภาษณ์แล้วก็ติวตัวครับ
ก็คอร์สที่น้องเรียนมาน้องรู้สึกว่าน้องชอบวิชาไหนแล้วก็ครูคนไหนที่สุดคะ
ชอบการที่แนะแนวเรื่องจริยธรรมทางการแพทย์ครับแล้วก็แนะแนวของถึงเรื่องของการตอบคำถามครับตอบคำถามการสัมภาษณ์ครับว่าตอบยังไงหรือว่าพูดยังไงให้คล่องครับ
แล้วน้องรู้สึกว่ามาเรียนวันนี้ได้อะไรบ้างคะ
ได้ พัฒนาการสัมภาษณ์ให้ดีกว่าเดิมครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการเขียน essay จะทำยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับมีโครงสร้างครับได้จริงติดจริงต้องที่ MST MED ครับ